ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ มีทั้งดีและแย่ เกร็ดน่าสนใจของแมนเต็ดหลังเฉือนวูฟถือเป็นเกมที่ลุ้นกันสนุกพอตัวเลยทีเดียวสำหรับการเจอกันระหว่างวูฟแฮมตันวันเดอร์กับแมนยูไนเต็ดเมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ก่อนที่สุดท้ายปีศาจแดงจะเอาชนะไปได้ 4-3 จากประตูชัยในช่วงทดเวลาบาดเจ็บของคอบบี้ไมนู เมื่อได้รับ 3 คะแนนแบบนี้มันจึงไม่น่าแปลกอะไรที่นัดล่าสุดจะมีเกร็ดดีๆหลายอย่างสำหรับฝั่งแมนยูไนเต็ดแต่อีกมุมหนึ่งนั้นมันก็มีเกร็ดด้านแย่ที่ถือว่าน่าเป็นห่วงซึ่งควรจะต้องได้รับการแก้ไขโดยด่วนเช่นกัน แรดฟอร์ดเริ่มกลับมาหนึ่งในประเด็นที่หลายคนให้ความสนใจก่อนเริ่มเกมนี้คือเรื่องของมาคัส แรดฟอร์ดหลังจากเขาเพิ่งปาร์ตี้หนักจนเมาแอถึงขนาดที่ว่าไปซ้อมกับทีมไม่ไหวแต่เขาก็พยายามลบล้างความผิดของตัวเองด้วยการทำประตูขึ้นนำให้กับทีม ลูกยิงดังกล่าวทำให้เท่ากับว่าแรดฟอร์ดมีส่วนร่วมกับประตูในลีกให้ทีมได้ถึง 4 ลูกจากการลงเล่น 4 นัดหลังสุดแบ่งเป็นการทำ3ประตูกับ1แอสซิสต์ซึ่งนี่นับเป็นช่วงที่เขามีส่วนร่วมกับประตูในลีกให้ทีมมากที่สุดนับตั้งแต่ตอนต้นปี 2023 ที่เคยทำได้ 5 นัดติดต่อกัน เด็กฉลาดชาติเจริญแมนยูไนเต็ดเป็นทีมที่มักจะให้โอกาสนักเตะดาวรุ่งจากอะคาเดมี่มาช่วยทีมอยู่บ่อยๆและหลายคนก็ตอบแทนทีมได้ด้วยเพราะประตูชัยในพรีเมียร์ลีก 5 ลูกหลังสุดของพวกเขานั้นมีถึง 4 ลูกที่มีจากนักเตะซึ่งมีอายุ 18 ปีหรือต่ำกว่านั้น สำหรับ 3 คนก่อนหน้าไมนูที่เป็นฮีโร่รุ่นเยาว์ให้กับทีมนั้นได้แก่เฟเดริโก มาเชดาที่เคยพาทีมชนะแอสตันวิลล่า 3-2 เมื่อช่วงเดือนเมษายนปี 2009 จากประตูในนาทีที่ 3 ของการทดเวลาบาดเจ็บแรดฟอร์ดที่พาทีมเฉือนเฮาซิตี้ 1-0 ในเดือนสิงหาคมปี 2016 ด้วยผลงานในการทดเวลาบาดเจ็บนาทีที่ 2 และอาเลฮันโด กานาโชกับประตูในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนาทีที่ 3 ที่ทำให้ทีมชนะฟูแล่ม 2-1 เมื่อเดือนพฤศจิกายนปี 2022 โดนยิงง่ายจนถึงตอนนี้แมนเต็ดเสียประตูไปแล้วถึง 52 ลูกจากการลงเล่นในทุกรายการทั้งที่พวกเขาเพิ่งลงเล่นไปเพียง 32 นัดเท่านั้นและมันก็ทำให้นี่ถือเป็นซีซั่นที่พวกเขาเสียประตูอย่างต่ำ 50 ลูกเร็วที่สุดนับตั้งแต่ฤดูกาล 1977 ถึง 1978 หากนับกันที่จำนวนเกมที่ลงเล่นโดยตลอดฤดูกาล 1977 ถึง 1978 พวกเขาเคยเสียไป 50 ลูกตอนเตะไป 31 นัด หรือถ้าจะนับเป็นเรื่องวันเวลาไม่ใช่จำนวนเกมที่ลงเล่นนี่ก็ถือเป็นฤดูกาลที่แมนเต็ดเสียแตะหลักครึ่งร้อยจากการลงเล่นในทุกรายการเร็วที่สุดนับตั้งแต่ฤดูกาล 2001 ถึง 2002 อยู่ดีโดยตอนนั้นพวกเขาเคยเสียไปถึง 50 ลูกตอนเข้าสู่วันที่ 26 มกราคม ขณะเดียวกันผลการแข่งขันจากเกมนี้ก็ทำให้แมนเต็ดเสียอย่างน้อย 2 ประตูในเกมลีกถึง 5 นัดติดต่อกันเข้าไปแล้วและมันก็ถือเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ปี 1977 ที่เกิดเรื่องแบบนั้นขึ้นโดยตอนปี 1977 พวกเขาเคยเสียประตูในลีกอย่างต่ำ 2 ลูกเป็นจำนวนมากถึง 6 นัดติดต่อกันเลยทีเดียว ครบเครื่องเอริกเทนฮากยกนิ้วคอบบี้ไมนูกองกลางยุคโมเดิร์นเทนฮากแสดงความประทับใจฝีเท้าของสตาร์วัย 18 ปี ซึ่งมีบทบาทสำคัญช่วยแมนเต็ดเก็บ 3 แต้มสำคัญได้อย่างน่าระทึก ทั้งๆที่เกมบุกไปเยือนหมาป่าทำท่าว่าจะเสมอกัน 3-3 อยู่แล้ว ทั้งๆที่ทีมเยือนนำหน้าถึง 2-0 หลังจบครึ่งแรก มันเป็นชัยชนะที่สำคัญ เกมนี้มี 2 ด้าน แต่เราเลือกมองด้านบวกก่อน ผมคิดว่าเราเล่นได้ดีมาก เราน่าจะนำ 3-0 หรือ 4-0 แต่เราทำไม่ได้ และจากนั้นเราก็เสียประตูซึ่งไม่ควรเกิดขึ้น แต่เราแสดงให้เห็นถึงความยืดหยุ่นโดยเฉพาะคอบบี้ไมนู มันเป็นประตูที่ยอดเยี่ยม เทนฮากเอ่ย เขามีพัฒนาการที่เหลือเชื่อ เขามีความสามารถที่จะเป็นมิดฟิลด์สมัยใหม่ เขาเล่นเกมรับได้ และบุกไปข้างหน้าได้ เขามีความฟิตที่สามารถทำได้ทั้งสองอย่าง เขาครบเครื่องมาก ต่อการเสียประตูเทนฮากกล่าวว่าแน่นอนว่าเราสมควรเล่นกันให้ดีกว่านี้ เรากำลังครองบอลได้แล้วจู่ๆเราก็ทำเสียบอล เราต้องรับผิดชอบกันให้มากกว่านี้ เราเป็นทีมที่มีประสบการณ์ เราสมควรจัดการให้ได้ สุดท้ายแล้วเทนฮากเอ่ยถึงประตูของมาคัส แรชฟอร์ดว่าแน่นอนเขาต้องการประตู มันเป็นประตูที่พิเศษสำหรับทีม เราได้ประตูมากขึ้นจากการสร้างเกม มีนักเตะหลายรายเข้าไปเกี่ยวข้อง เกมรุกไม่ได้น่ากลัว สิ่งที่อยากบอกหลังแมนยูเชือดวูฟหืด ขอขอบคุณบทความจากบอบู แมนยูไนเต็ดบุกนำ2-0 และ 3-1 แล้วดันมาถูกวูฟตีเสมอเป็น 3-3 ในช่วงทดเจ็บกำลังจะไม่ชนะซะอย่างนั้น ก่อนที่คอบบี้ไมนูจะลากเลื้อยเข้าไปสังหารประตูในช่วงทดเจ็บกว่า และต่อไปคือสิ่งที่ผมอยากจะบอก 1. จากโอกาสแบบ1-1 ทีมปีศาจแดงควรจะกระหน่ำได้สัก 6-7 ประตูด้วยซ้ำ และเพราะความไม่เด็ดขาดเพียงพอนี่แหละทำให้พวกเขาต้องกระเสือกกระสนในช่วงท้ายเกม 2. นอกจากเกมรุกที่ใช้โอกาสเปลืองเกมรับก็ยังน่าหัวเราะเหมือนเดิม คือเสียง่ายๆเสียดื้อๆทุกประตู เฉพาะอย่างยิ่งประตูที่ถูกตีเสมอเป็น 3-3 ที่มาจากจังหวะตัวเองเล่นลูกเตะมุมแท้ๆ อันโตนี่เสียบอลโง่ๆ ราเฟลวารานเชื่องช้าและอองเดโอนาน่ายืนดูเฉยๆ 3. ตอนนำ 3-2 เอริกเทนฮากแก้เกมด้วยการถอดกองหน้าออกจากสนามหมดเลย แล้วส่งกองหลังลงมาเสริม สุดท้ายก็ถูกตีเสมออยู่ดีนั่นแหละ ฮ่าฮ่าฮ่า 4. ไอที่ชนะเอาตรงๆเพราะเกมรับคู่แข่งห่วยแตกมากกว่า ขณะที่เกมรุกก็ไม่ได้น่ากลัวอะไรมากมาย ยังอุตส่าห์ยิงได้ตั้ง 3 ประตูคิดเอา ส่วนแมนเต็ดมีบางช่วงเวลาที่โชว์ฟอร์มได้ไฉไล ทว่าไม่สามารถรักษาความสม่ำเสมอของตัวเองได้ตลอดทั้งเกมเหมือนเดิม 5. ขอยกให้เจ้าหนูสิงห์นักเตะอย่างคอบบี้ไมนูเป็นทั้ง Man of the Match และ MVP ของเกมนี้ จากจังหวะที่แหวกคู่แข่งเข้าไปสับไกยิงเสียบเสาไกลสวยงาม ถ้าไม่มีดาวรุ่งผู้นี้และไม่มีจังหวะนี้ อารมณ์และความรู้สึกจะเปลี่ยนไปอีกแบบทันที Bonus track พวกกูก็มีเหมือนกันนะโว้ย ราสมุส ฮอยลุนแจงตั้งกฎกับเพื่อนแมนยูตะโกนใส่กันได้หากเล่นขัดใจ ราสมุส ฮอยลุนกองหน้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชี้แจงว่าตนตั้งกฎกับเพื่อนร่วมทีมเอาไว้แล้วว่าต่างฝ่ายต่างตะโกนใส่กันได้หากมีการเล่นที่ขัดใจกันไม่ใช่ว่าพวกเขามีปัญหาระหว่างกันแต่อย่างใด จนถึงตอนนี้ฮอยลุนเพิ่งทำประตูในลีกให้แมนเต็ดได้เพียง3ลูกจากการลงเล่น17นัดซึ่งถือว่าน้อยกว่าที่หลายคนคาดหวังเอาไว้เมื่อพิจารณาถึงเรื่องที่ว่าเขาโดนซื้อมาด้วยค่าตัวในเบื้องต้นถึง64ล้านปอนด์ทั้งนี้หลายคนมองว่าสาเหตุสำคัญที่ทำให้ฮอยลุนยิงได้น้อยเป็นเพราะเพื่อนร่วมทีมไม่ค่อยผ่านบอลมาถึงเขามากเท่าไหร่นักซึ่งช่วงที่ผ่านมาก็มีบางเกมที่ดาวเตะชาวเดนมาร์กถูกจับภาพได้ว่าตะโกนใส่เพื่อนร่วมทีมด้วยความหงุดหงิดด้วยจนทำให้เกิดการตั้งประเด็นว่ามันเกิดรอยร้าวภายในทีมหรือไม่ฮอยลุนให้สัมภาษณ์หลังจบเกมที่ช่วยให้ทีมบุกไปชนะวูฟแฮมตันวันเดอร์ 4-3 ว่าการจะให้เราเล่นเข้าขากันมากขึ้นนะมันต้องใช้เวลานะมันจำเป็นต้องมีการประสานงานกันที่ดีภายในทีม ผมบอกกับพวกเขาไปเลยว่าถ้าพวกเขาผ่านบอลมาให้ผมแต่ผมไม่ได้อยู่ในจุดที่เหมาะสมแล้วนะพวกเขาสามารถตะคอกใส่ผมได้เลยแต่ในทางกลับกันถ้าเกิดผมอยู่ในจุดที่นัดหมายเอาไว้แล้วแต่พวกเขาไม่ได้ผ่านบอลมาให้ผมผมก็สามารถตวาดใส่พวกเขาได้เช่นกันเราเริ่มสร้างเคมีที่ดีระหว่างกันได้แล้วคุณจะเห็นได้เลยว่าความสัมพันธ์ระหว่างผมมาคัสและกาน่ากำลังออกมาดี หัวหอกวัย 20 กล่าวชมคอบบี้ไมนูกองกลางเพื่อนร่วมทีมด้วยหลังจากไมนูเป็นคนทำประตูชัยให้ทีมได้ในเกมกับวูฟผมไม่ได้มีโอกาสดูเขามากนักในช่วงปรีซีซั่นแต่ทุกคนต่างบอกว่าเขาเป็นนักเตะที่มีพรสวรรค์สูงมากๆเขามีสรีระที่ดีและมีความเป็นผู้ใหญ่แล้วเขานิ่งสุดๆขณะที่ตอนอยู่นอกสนามเขาก็มีนิสัยดีและมีความเป็นกันเองคุณจะเห็นเลยว่าเขานิ่งมากๆเขามีพรสวรรค์ที่ยอดเยี่ยมที่จริงผมคิดว่าตัวเองอายุน้อยแล้วนะแต่เขากลับกำลังยกระดับของตัวเองได้ในตอนที่มีอายุแค่18ปี ราสมุส ฮอยลุนทำลายสถิติของคริสเตียโน โรนัลโดกลายเป็นนักเตะแมนเต็ดที่ทั้งยิงและแอสซิสต์ได้2เกมติดต่อกันในพรีเมียร์ลีกอังกฤษหลังช่วยทีมบุกชนะวูฟแฮมตัน 4-3 กองหน้าทีมชาติเดนมาร์กจ่ายบอลให้มาคัส แรชฟอร์ดทำประตูขึ้นนำในเกมนี้ตั้งแต่นาทีที่ 5 ก่อนที่จะมาทำประตูของตัวเองในนาทีที่ 22 ของเกม จากผลงานในนัดนี้ทำให้ฮอยลุนเป็นนักเตะปีศาจแดงอายุน้อยสุดที่ทั้งทำประตูและแอสซิสต์ในพรีเมียร์ลีกได้2เกมติดต่อกันโดยวัย 20 ปีกับ 362 วันทำลายสถิติเดิมที่คริสเตียโน โรนัลโดทำเอาไว้ในวัย 21 ปีย้อนกลับไปเมื่อปี 2007 สำหรับเกมถัดไปแมนเต็ดจะกลับไปเล่นในบ้านพบกับเวสต์แฮมในเกมพรีเมียร์ลีกวันอาทิตย์ที่ 4 กุมภาพันธ์ มิเคล ซินแวตหนุนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรเก่าปาดหน้าเชลซีคว้าตัวไมเคิลโอลิเซ่ตัวรุกของคริสตัลพาเลซร่วมทีม แข่งวัย 22 ปีตกเป็นข่าวอย่างหนักกับสิงห์บลูในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่สุดท้ายเจ้าตัวเลือกที่จะต่อสัญญาใหม่กับสโมสรแต่นั่นไม่ได้ทำให้ข่าวเรื่องการย้ายทีมเงียบลงไป เชื่อว่าในสัญญาใหม่ของโอลิเซ่ค่าฉีกสัญญาจะเพิ่มจาก 35 ล้านปอนด์เป็น 60 ล้านปอนด์แต่ทางซินแวตก็ยังหนุนปีศาจแดงให้ดึงตัวร่วมทีมให้ได้เขามีศักยภาพที่ดีพอในการเล่นให้กับยูไนเต็ดเขาพัฒนาขึ้นมาอย่างมากนับตั้งแต่สมัยที่ค้าแข่งกับเรดดิ้งซินแวสกล่าวกับ Betting Expert เขาน่าจะอยู่ในลิสต์เป้าหมายของยูไนเต็ดแต่ผมไม่แน่ใจว่าเขาต้องการมาอยู่ร่วมทีมยูไนเต็ดหรือเปล่า เขาจะนำมาซึ่งคุณภาพความเร็วและเขาเป็นนักเตะที่มีดีรอบด้านกับการลุยไปข้างหน้าเขาชอบที่จะดวลกับคู่แข่งเขาต้องทำงานให้ดีในพื้นที่สุดท้ายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแอสซิสต์หรือทำประตูสำหรับฤดูกาลนี้แม้ว่าจะลงเล่นไปเพียง10เกมในพรีเมียร์ลีกเนื่องจากอาการบาดเจ็บที่เอ็นร้อยหวายแต่ทางโอลิเซ่ก็มีผลงานที่ยอดเยี่ยมด้วยการทำ6ประตูกับ3แอสซิสต์ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ